ก่อนดูรายการคุยแซ่บShowอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างแล้วก็กดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ
เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะเพื่อนเชยพร้อมบอกค่ะใครหิวขยับเข้ามา บองแตนน้ำพริกปลาร้าสับสูตรลับเฉพาะของสาวสุดแซ่บตั๊กแตน ชลดา ที่ไม่ห่วงเครื่อง เนื้อปลากระดีอย่างดี เนื้อเน้นๆเขาถึงรสชาติ กลิ่นอายของความเป็นอีสานแท้ๆเด้อมาพร้อมกับขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่ตีนตีนตีนล้วนๆไปเลยจ้า เห็นแล้วอดน้ำลายไหลไม่ได้เลยจ้ะคุณบ่ายเนี้ยใครที่หิวก็ออเดอร์กันได้เลยนะจ๊ะ ไม่ต้องรอช้าละ ไปอร่อยแซ่บอีหลีกันได้เลย กับร้านบองแตน
มาแล้วครับ ยกกันมาเต็มเลยนะครับ บองแตนทั้งตั๊กแตนแล้วหวานหวานสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ใครจะไปรู้นะครับว่าสาวคนนี้เอาตอนนี้พี่พิธีกรคนเดียวเลยใช่ไหม
ะ พิธีกรคนเดียวตอนนี้เป็นแขกรับเชิญ
คนเดียวเลยนะ
นี่ไง
ค่ะ
ใครจะไปรู้ว่ามีฝีมือในการทำอาหาร
ยืนอยู่ยืนอยู่
รู้ว่าตัวเองทำอาหารอร่อยตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็คือจริงๆแตนเป็นคนทำอาหารกินเองอยู่แล้วทำอยู่ตลอด
อ๋อ
วันนี้ก็เลยอยากจะมาประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าตั๊กแตนไม่ได้เก่งเฉพาะร้องเพลงนะคะ
นั่นนั่นน่ะ
ทำอาหารก็เก่งแล้วก็แซ่บมากด้วยค่ะ
นี่
โอ้ยหวานหวานครับ อย่าให้เขาพูดเลยคุณเขาพูดมั่ง จุดเด่นของบองแตนนี่คืออะไร
จุดเด่นของเราก็คือปลาร้าอย่างเงี้ยค่ะจะแบบเน้นเนื้อเน้นๆเลยเป็น
อืม
อันนี้เป็นกระปุก
ปลาร้าปลากระดี่ใช่เป็นปลากระดี่
ใช้ปลากระดีล้วน
มันคือแจ่วบองเงี้ยเหรอคะ
มันคือน้ำพริกใช่ค่ะ
เป็นเหมือนน้ำ
เป็นน้ำปลาร้าสับอะค่ะ
อ่าปลาร้าส
แจ่วบองนั่นแหละ
เดี๋ยวแล้วที่ขายตอนนี้คือปลาร้าใช่ไหม
ับ
อันนี้น้ำพริกเป็นน้ำพริกปลาร้าสับนะคะ
ใช่ค่ะเป็นน้ำพริก
แล้วก็ขนมจีน แต่ว่าเราจะขายยกหม้อ
ยังไงอ่ะ
เอาทำทั้งหม้อเลยเหรอ
ก็คือต้องยกทั้งหม้อคือสำหรับคนที่จัดงานเลี้ยงสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรนู่นนี่นั่นไป
ครอบครัวอะไรอย่าง
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี้
คือเราไม่ได้แบ่งขายเป็นชุดอะไรเงี้ย
อ ถ้างั้นขอราคาก่อนได้ไหมไออย่างปลาร้าเท่าไหร่
ปลาร้านี่กระปุกละ200 บาทนะคะ ตอนนี้ขนาด
ค่ะ
300 ml นะคะ อันนี้
300 ml นี่กินได้กี่มื้อ
ก็อย่างถ้าเป็นแตนเนี่ย
โหแล้วแต่คนน่ะ
น่า
ถ้าเป็นแตนก็เต็มที่ก็2 วันก็หมด
2 วัน
จริงเหรอ
แต่ว่า
เพราะจ้วงเลยค่ะคุณพี่
ก็มีบางครั้งที่แบบจ้วงหนักๆ1กระปุกวันหนึ่งเลย
จริงเหรอ
ของดีอะเนาะกินปุ๊บปุ๊บ
ใช่ค่ะ
แบงค์กินไม่ได้ใช่ไหมปลาร้าตอนนี้
หมด กินทุกอย่างในโลก
กิน เบนกินหมดทุกอย่างนี่ดูน่ากินมากเลยมันดูเข้มข้น
ใช่ค่ะ เพราะว่าของเราเนี่ยจะไม่หวงเครื่อง เราจะเน้นแบบว่าถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องมากค่ะ
ดีอ่ะ
นั่นคือกระป๋องละ200
ใช่ค่ะ
แล้วขนมจีนแล้วครับ
แล้วขนมจีนน้ำยาเนี่ยเรามี2น้ำยา ก็คือน้ำยาป่า
ฮะ
น้ำยาป่าตีนไก่ แล้วก็น้ำยาไก่กะทิโคราช
ไก่กะทิ
เออ
ซึ่งน้ำยาป่าตีนไก่เนี่ยเราขายหม้อละ
เดี๋ยว
4,000 บาท
เออ
นะคะ แล้วก็น้ำยาไก่กะทิโคราชเนี่ยหม้อละ 5,000 บาท หม้อเบอร์ 32 มีผัก
เออ
4 ชนิดนะคะ แล้วก็ขนมจีน 8 กิโลนะคะ แล้วลูกค้าเนี่ยก็มารับเองได้ที่หน้าหมู่บ้านแถวรังสิตคลอง3
โอ้โห
อ๋อต้องมารับเองด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ไม่มีส่งเหรอ
ไม่มีส่งเพราะเราไม่มีเวลาขนาดนั้น
แต่ว่าปลาร้าส่งได้
แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่มีเวลาเนี่ยเราก็มีส่งแก๊ปส่งอะไรพวกนี้
ใช่ ใช
เออส่งแก๊
ได้
่
เข้าใจเดี๋ยวแล้วที่
ปได้
อือฮึ
ในราคาอันนี้ 5,000
อยากกินอ่ะ
อันนี้ไก่กะทิโคราชเนี่ย 5,000
5,000 5,000
5,000
อันนี้น้ำยาป่าตีนไก่เนี่ยจะ 4,000 ใช่แล้วค่ะ
หม้อเบอร์ 32 หม้อได้ด้วยไหม
หม้อไม่ได้ค่ะ
เมื่อไม่ได้
ก็คือเราจะใส่เป็นถุงให้ลูก
เป็นถุงใหญ่ๆเลยใช่
ใช่ เป็นถุง
ใช่
นี่
ไหม
ร้อน
คือปกติถ้าเกิดผมสั่งได้เครื่องขนาดนี้เลยเหรอครับ
ลูกค้า ได้เครื่องแบบ
ใช่ค่ะ
แบบนี้เลยเหรอ
นี้แต่ได้เต็มหม้ออ่วมๆเยอะกว่านี้อีกค่ะ
แบบนี้เลย เน้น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 แน่นมาก
พี่พีเคคุณดูครับ
ใช่ค่ะ
คุณดูปริมาณ คุณไม่คิดจะเอากำไรเหรอครับ คุณใส่เครื่องเยอะขนาดนี้ฮะ
แน่นมากเลยอ่ะ
คือคอนเซปต์ของเราอะคอนเซปต์ของเราเราบอกแล้ว
โอ้โห
เน้นทุก
ว่าเครื่องเราแน่นมากเราไม่ห่วงเครื่อง
ดูดิ ตักไปเท่าไหร่ก็มีแต่เนื้อขึ้นมาทั้งนั้นเลยดูดิ
มีแต่คนพูดแบบนี้ว่าโอ้โหทำขายแบบนี้แล้วไม่เจ๊งเหรอ
นั่นน่ะดิ
คือแบบเราใส่เยอะจริงๆค่ะแบบ
เนื้อเน้นๆ
ครับ
เน้นๆนี่เนื้อปลาทูเน้นๆเลย
อันนี้ก็จะไข่
แล้วปลาที่เราใช้เนี่ยเราจะไม่เราจะใช้ปลาทูอย่างเดียวเพราะมันจะไม่คาว
อ่
ครับ
ใช้ตัว
า
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเอกลักษณ์ใน
ใหญ่ด้วย
เออ
รสชาติของเขา
คำถามคือหนึ่งหม้อกินได้กี่คน
หนึ่งหม้อนี่ทานได้ประมาณ 30-40 คน
ประมาณ 30 ใช
โอ้
่
ใช่ค่ะเบิ้ลได้สบายเลยนะคะ
30 คน
ถ้าอยากจะสั่งที่ไหนบ้างครับ
สั่งได้ที่ Line แอด
ไลน์แอดแตนแล้วก็5นะคะ
แตน 55 นะคะ Line แอดแตน55 หรือว่าที่ Facebook ตั๊กแตน ชลดานะคะ เบอร์โทร 089-018-5555
5555
หม้อนี้ 5,000 นะครับหม้อนั้น 4,000 แล้วเจ้าปลาร้านี่คือกระปุกละ200
ใช่
บาท
ใช่แล้ว
200 บาท
ปลาร้าเนี่ยสามารถสั่งไปส่งที่บ้านได้แต่ถ้าเกิดจะเอาขนมจีนเนี่ยต้องมาเอาที่หน้าหมู่บ้าน
ค่ะ อ่าฮะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่ากินน้ำยาแล้วเปิดเปื้อนนะคะ ซื้อผงซักฟอกของพี่มิกนะคะ ไปซักเสื้อผ้านะคะ
ซึ่งก็มาถึงครับ
น่ารักมาก
ผมมีมาแจกให้กับพิธีกรทุกท่านนะครับ
โอ้โห ขอบพระคุณมากค่ะ
พิธีกรทุกท่านของคุยแซบShow ผมเอามาแจกให้ครับ
หน้าตาเป็นแบบนี้ใครอยากจะได้นะครับ
เป็นแบบนี้
เพียว
ครับผม
เท่าไหร่นะครับ
129 บาทเท่านั้นครับ
หน้าตาแบบนี้เลยนะครับแล้วมิกการันตีเลยว่าคราบทุกอย่างออกหมดโดยเฉพาะคราบไวน์
ใช่ ออกหมด แล้วบอกอีกนิดเดียวได้ไหม ตอนนี้ทุกกล่องเราเอาเงินไปทำบุญเราตอนนี้ช่วยช้างอยู่กับเพจอีจันด้วยใช่
ดีมากดีมากขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านเลยนะครับไม่
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
น่า
ับ
มากๆเช่นเดียวกันนะคะ
เชื่อว่าทำอยู่กลายเป็นพิธีกรคนเดียวซะแล้วนะฮะ
เดี๋ยวมาชิมขนมจีนกัน
แล้วเดี๋ยวเรามาแซ่บกันต่อพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุยแซ่บโชว์
ดูคุยแซบโชว์เสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe ข้างล่างแล้วกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคร
เยั
บ
้